ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คอลเซ็นเตอร์ค่ะ มีเรื่องอะไรจะฝากไว้คะ ฝากถึงช่องไหนคะ อ๋อ ช่อง Isansweden ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ที่มีคนคอมเพลนเข้ามาบอกว่าพูดเยอะใช่ไหมคะ พูดมากใช่ไหมคะ อยากให้เก็บเห็ดเร็วๆกว่านี้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ ไม่อยากให้จับเห็ดแรงนะคะ จับเห็ดเบาๆนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ แล้วให้รีบๆเก็บใช่ไหมคะ อ๋อ รีบๆเก็บรีบๆไปอย่างนี้เลยนะคะ เก็บเสร็จปุ๊บแล้วกลับบ้านเลยอย่างนี้ เก็บเหมือนหนีผัวมาเก็บเห็ดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะฝากข้อความไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ คอลเซ็นเตอร์ยินดีรับใช้นะคะ เรายินดีให้บริการนะคะ จะฝากข้อความด่า กรุณากด 1 ถ้าด่าเกิน 10 นาที จะมีการชาร์จเงิน 3บาทนะคะ กด 2 นะคะ ถ้ามีพ่อ มีแม่ มีพี่น้อง ฝากด่าด้วย ก็คงจะนานหน่อย ก็ต้องกด 3 นะคะ อันนี้เพิ่มเงิน คิดเงินเพิ่มนะคะ เป็น 10 บาทนะคะ โอเคค่ะ ถ้าจะด่าต่อพรุ่งนี้ก็โทรกลับมาที่คอลเซ็นเตอร์ได้ตลอดเวลานะคะ ทางเราจะเอาเงินทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้ด่า Isansweden และได้โอนเงินผ่านเครดิตคาร์ดนะคะ ทางเราจะเอาเงินทั้งหมดไปเป็นการกุศลนะคะ ให้เด็กเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำบุญนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือสัตว์พเนจร ซื้ออาหารให้สัตว์พเนจรนะคะ ค่ะ ทางเรายินดีให้ท่านผู้ชมด่าเสมอเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งท่านผู้ชมด่าเข้ามาเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะได้เงินเยอะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้ามีคนดูด่ามาสัก 1 ล้านคน แล้วด่ายาวๆ สักคนละ 10 บาท ทางเราก็จะรวบรวมเงินได้ 10 ล้านบาท ก็จะช่วยประเทศชาติได้เยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เราจะได้เอาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระหลายๆคน ซึ่งเราเข้าใจนะคะว่าหลายๆคนตอนนี้เครียด ก็เลยเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร เกิดอาการเครียดเลยอยากระบาย ทางเรายินดีรับฟัง ด่ากันเข้ามาได้ตามสบายเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันนี้นะคะ ด่าแล้วโล่งอกก็ขอให้มีความสุขนะคะ ยินดีรับใช้บริการใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ